วันนี้ผมมา ที่ตลาดหัวเขาเขาสมอแคงนะครับ ก็จะมีตลาดเนี้ยทุกวันเสาร์ นะครับ มี ผลิตภัณฑ์โอท็อปเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยผมก็จะมาสั่ง อันนี้เป็น เคยเห็นไหมครับ อันนี้คือ
น้ำปลาหวานสะเดา
น้ำปลาหวานสะเดา
อันนี้สะเดาพี่
แล้วก็มีสะเดาสดๆมาด้วยครับ หาไม่ได้นะครับ เนี่ยถ้าจะหาต้องไปหาในกลางทุ่งนะครับ
พี่แล้วก็ส้มเกลี้ยงส้มโบราณ
แล้วก็ส้มเกลี้ยงเป็นส้มโบราณนะครับ ก็หายากอีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราหาได้ที่นี่ครับที่ตลาดหัวเขาครับ
พี่แล้วอันนี้ส้มโอขาวแตงกวาค่ะ
อันนี้เป็น <laughs> ส้มโอขาวแตงกวายังไม่หมดนะครับ ยังมีส้มโอ
จ้ะ
ขาวแตงกวา แล้วนี่ก็คือเพียงร้านเดียวนะครับ ในตลาดหัวเขาแล้วยังมีอีกหลายๆร้านด้วยกันครับที่ตลาดหัวเขาแห่งนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ว่างนะครับก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ ที่ตลาดหัวเขาเขาสมอแคงใน อำเภอวังทองครับ ตอนนี้ก็ผมมาแต่เช้านะครับ พ่อค้าแม่ขายก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ถ้าอยากจะหาต้นไม้ โบราณโบราณนะครับ สมุนไพรต่างๆ ก็มาหาได้ที่นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้า ดีมากเลยนะครับ